ตกปลากันเด้อ ตกปลาไหม ตกปลาไหม อี
บ้านผมมี3กัน
สามคันเหรอ
ผมไม่เอานะพี่
ไม่เอาเหรอเอาอันนี้เอาใช่ไหมเอาโปเกมอนสีเหลือง
นี่โปเกมอน อยากได้อันนั้นจังเหรอพี่
ไอ้นี่เหยื่อไม้เหยื่อไม้
นี่กูสลัดกินนี่กูต้อง
กินนี่ไปดูพี่ใน TikTok อ่ะ SUN FROG
สันพอพี่ลง YouTube ไหมอ่ะ
ลง TikTok
โอ้โหมันพี่เลย
เออ
นี่กินไหมนี่
กินพี่ตกอยู่เมื่อวาน
พี่เลิกเลยไหมพี่
ไม่มีละ
นี่เหมือนกันเลยอย่าโลกสวยจังโลกอะไรโลกเบสอ่ะ
เหมือนกันเลย เออล็อกเบสใช่
นี่พี่อ่ะ พี่ลองส่งให้ผม
ไม่มีเสียง
นี่แต่เราหยดน้ำหรอก พี่ครับแล้วพี่ใส่ปลาแล้วพี่ใส่ปลาแล้วพี่ใส่ปลาที่ไหนอ่ะ
ให้เขาแล้วเมื่อกี้ เออตกเล่นเล่น ฮะ ครับ
เล่นมันจะต่อไหมอ่ะ
อะไรนะ
ต่อไหมเพื่อนผมมีไปเอาเบ็ด
อ๋อไม่แล้วพี่จะขับไปอื่นแล้ว
อ๋อพี่ไปหมายตรงไหน
ที่บอกที่น้องบอกตรงไหนได้เมื่อกี้
บอกใครอ่ะใครบอก
น้องอีกคนหนึ่งเมื่อกี้บอกไหนแล้วตรงไหนแล้วตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ด้านหลังนู้น
บอก
ไม่พี่รู้จักคลองควายไหม
ไม่รู้จัก
คลองควายนี่พี่คลองควายน้องพาไปไหม
ปลาเยอะไหม
โน่ตรงนู้น
ไม่เอาเป็นเหมือนเป็นบ่อมัน
เป็นบัวแล้วก็ชะโดใหญ่พี่ก็แต่โปเกมอนอยู่แล้วก็ไม่ใช่ชะโดอย่างเดียวช่อนใหญ่ด้วย
อ๋อ อืม
ไปไหมพี่เดี๋ยวผมพาไป ของควายอยู่ยังอ่ะมึงอ่ะ
เออ
ไม่ของควายของมึงก่อนมาไม่จะอยู่ล้างงานนะ อ๋ออยู่หน้า ไม่ใช่อยู่หลัง
<laughs> มันไม่กัดแล้วมันเมื่อวานพี่ได้3ตัวตรงนี้
จริงเหรอ
เออ
เบอร์นี้มันกินไม่ได้เบอร์น้ำมัน
อะไรอ่ะปิกาจูเหรอ กินเมื่อกี้ก็ได้ตัวโลอยู่ ดูแม่
พี่รู้เบื่อ
ดูแม่